สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน พ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องการให้อาหารลูกกบนะครับ เนื่องจากว่าลูกกบเนี่ย มันอ่อนแอนะครับ ช่วงแรกๆ แรกนี่ หลังจากที่มันออกจากหลุดหางใหม่ๆ นะครับ มันสิอ่อนแอมากนะครับ เฮาก็อาหารเฮาก็อย่าให้หลายนะครับ ให้น้อยๆ นะครับ การให้อาหารเขาเนี่ย เนื่องจากว่ามื้อนั้นน่ะนะ ผมลืม แล้วก็ให้การเปลี่ยนนะ การให้อาหาร ถ้าเฮาสิเปลี่ยนอาหารนะครับ เฮาอย่าให้ 100% นะครับ คือว่าสมมุติสิเปลี่ยนอาหารเลยนี่ เฮาอย่าเพิ่งเปลี่ยนทันทีนะครับ เฮาต้อง มื้อแรกนี่ครับ มื้อแรกเฮาต้องให้ผสมจัก 25% นะครับ ของอาหารเก่านะครับ อาหารเก่านี่ 3 ถ้วย อาหารใหม่ที่สิเปลี่ยนนี่ถ้วยหนึ่งนะครับ ให้มื้อที่สองก็อาหารเก่าเคิ่งหนึ่ง อาหารใหม่เคิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มื้อที่สาม อาหารเก่า 1 ถ้วย อาหารใหม่อีก 3 ถ้วยนะ แล้วก็มื้อที่สี่ก็ถือว่าเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยน 100% เลยครับ มันยังค่อยบ่มีปัญหาครับ เนื่องจากว่าถ้าเฮาให้เลยเนี่ยท้องอืดครับ มื้อนั้นเขาจะท้องอืดตายเลยครับ ว่ามื้อนั้นผมเปลี่ยน ผมลืม ผมซื้ออาหารลูก ผมเปลี่ยนจากอาหารลูกอ๊อดมาเป็นลูกกบนะครับ บัดที่นี่ผมเอาอาหารลูกกบหว่านลงไปเลย ผมลืมว่ามันมีลูกอ๊อดนำอยู่ในบ่อนี่นะครับ ลูกอ๊อด มันจะมีลูกอ๊อด แล้วก็ลูกกบที่มันเป็นโตใหม่ๆ นะครับ มันหลุดหางใหม่ๆ นะครับ มันก็อ่อนแอแม่นบ่ล่ะครับ แต่ว่าหมู่ใหญ่แล้วมันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ผมก็เอาอาหาร 100% เลย มาหว่านให้เขาเปลี่ยนใหม่เลยแหม หว่านลงไป ยามมื้อเช้ามา อากประมาณ 10 โตนะครับ ขาว ท้องขาว ท้องขาวจากภาคประมาณอยู่ 10 โตนี่แหละ ผมเลยคิดพ้อว่า โอ้ ลืมตัวนี้มันดอก เปลี่ยนเทินทันทีบ่ได้ เปลี่ยนทันทีมันท้องอืดมันดอก ฮวกก็ตายประมาณจัก รวมแล้วก็ 20 ตัวนี่แหละครับ ประมาณมื้อนั้นมันตาย เปลี่ยนมื้อเดียวได้ครับ เปลี่ยนแลงเดียว ยามมื้อเช้ามาขาวจากภาคอยู่ มันท้องอืดตายนะครับ ฮวกก็ตายกับลูกกบน้อย ประมาณจัก 20 ตัว รวมแล้วนะครับ ตาย ก็ตักออกแล้วละ ตักออกให้ปลากินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการให้อาหารการสำคัญมากนะครับ เราต้องค่อยๆ เปลี่ยน ค่อยๆ เปลี่ยนเลยครับพี่น้อง ในระยะลูกอ๊อดเนี่ย หรือในระยะอื่นก็สิคือกันนั่นนะครับ เดี๋ยวผมลืมนะ มื้อนั้นผมก็เลยหว่านเลย ผมซื้อมาก็หว่านเลย ให้เขากินเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมให้อาหารลูกกบ 100% แล้วเด้เนี่ย เพราะว่าผมเริ่มเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดไป เขาก็ปรับตัวได้นะครับ เขาก็บ่ตายนะครับ ผมก็เอาไอ้มื้อ บ่แต่มื้อหลังที่มันตายแล้ว ผมก็คิดพ้อ ผมก็เลยคิดพ้อ ผมก็เลยผสมกัน เอาอันนั้นหนึ่งเอาอาหารใหม่หนึ่งส่วน อาหารเก่าสามส่วน มื้อแรก คาบที่สองก็เอาอาหารเก่าเคิ่งหนึ่ง อาหารใหม่อีกเคิ่งหนึ่งนะครับ คาบที่สามก็อาหารเก่าเคิ่ง อาหารเก่านี่หนึ่งส่วน อาหารใหม่อีกสามส่วน แล้วก็คาบที่สี่ก็จบเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง อีหยังนำกันแล้ว ว่าผมบ่เกลี่ยเงี่ยมื้อนี้ ต้องมาเกลี่ยเงี่ยคือเก่าแล้วนี่ เห็นว่าเขาอิ่มซะก่อนนั่น กินแต่ตัวนั้น ตัวใหญ่นะครับ กินเขาละ กึบกึบกึบ กินตัวน้อยนะครับ ถ้าหากเขาว่าแยกเขาออกจากกันเนี่ย ตัวน้อยก็สิหมดเลยครับเนี่ย ก็ต้องแยกซะก่อนมื้อนี้ ผมจะมาแยกออกตัวใหญ่ออกอยู่ มันแยกทอกัน ตัวใหญ่คักโพดตัวนั้น มันสมบูรณ์มากนะครับ กินเขาอิ่มแล้วก็เสยเด้อบัดนี้ มื้อหนึ่งกินจักโตบุเพิ่นน่ะ อยู่ในนี่ อยู่ไว้โดนๆบ่ได้เด้พี่น้องนี่ อยู่ไว้โดนหมดเลยนี่ นั่นน่ะ กินเลยนะ อิ่ม อิ่มเลยนะ บ่มีตาย บ่เห็นตัวตายจักตัว บ่เห็นกบสี่ขาเลยนะ แสดงว่าเขาเริ่มสิกินเก่งดอกผมว่า บ่เห็นตัวตาย มันซึ่งมันมีหน่อยนำเนาะ บ่ตาย กินเก่งเลยตัวนี้ ผมว่านี่ กินหลายตัวเลยนะ กินแล้วก็แล้วเลย บ่ตาย บ่หยังนะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ การอนุบาลลูกอ๊อด การให้อาหารนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน อย่าลืมค่อยๆเปลี่ยนอาหารนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ปลูกต้นตะไคร้ไว้ อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ